ก็ตอนนี้ก็เอาข้าวมา พี่มาร์ค ไปอีกรอบ เถิกเถิกเถิก สวัสดีครับ วาร์ปมาแบบงงๆ <laughs> เอ่อเฟรมนึกขึ้นได้ว่าแบบเฟรมเฟรมมีงานต้องทำเป็นงานของที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นงาน คือครูเขาสั่งก่อนปิดเทอมใช่ครูครูที่โรงเรียนสั่งครูที่โรงเรียนเฟรมสั่งก่อนปิดเทอมแล้วก็สำหรับใครที่งงนะครับว่าแบบ ทำไมเฟรมทำไมเฟรมยังไม่ไปโรงเรียนอยู่คนเดียวเลยก็แบบเพราะว่าอ่าโรงเรียนเฟรมนะครับอิงเปิดโรงเรียนตาม มหาลัยเลยครับก็คือแบบว่า เปิดตอนยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับใช่ครับก็เฟรมอยู่โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ อืมชื่อเต็ม <laughs> ก็ตอนตอนนี้นะครับเฟรม อยู่มสองแล้วนะครับใช่ครับตอนนี้เฟรมอยู่มสองแล้ว ก็ก็เดี๋ยวเฟรมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าที่โรงเรียนเฟรมอะครับมันเป็นยังไงบ้างแบบชีวิตการเรียนของเฟรมมันเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เฟรมขออนุญาตพากย์นะครับ เฟรมเข้าโรงเรียนนี้มาตอนม หนึ่งนะครับก็ วันที่เฟรมมีเรียนนะครับอย่างแรกเลยเราก็จะต้องตื่นมาอาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียนประมาณตีห้านะครับจากนั้นคุณแม่ก็ จะไปส่งที่โรงเรียนถ้าออกจากบ้านประมาณตีห้าสิบตีห้าสี่สิบห้าก็จะถึงประมาณไม่เกินหกโมงยี่สิบครับ พอถึงแล้วเฟรมก็จะไปซื้อข้าวกินตรงเซเว่นนะครับแล้วก็ข้างๆมันก็จะมีแบบร้านข้าวเฟรมก็แบบไปซื้อข้าวกินนั่งรอเพื่อน ครับก็ แต่จริงๆเฟรมไปถึงโรงเรียนไม่พร้อมกันเพราะบางวันก็ไปคอนโดบางวันก็นอนที่บ้านนะครับใช่
แต่ถ้าวันไหนเฟรมนอนคอนโดก็สามารถตื่นหกโมงได้ครับเพราะว่าคอนโดเฟรมมีรถไฟฟ้าใช่แล้วก็แบบพอเฟรมพอเฟรมตื่นหกโมงปุ๊บ ก็ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ไปโรงเรียนครับ สะดวกดีสะดวกกว่าอยู่บ้าน <laughs> ใช่ ก็ถ้าวันไหนเฟรมนอนบ้านแล้วพอเฟรมไปถึงโรงเรียนปุ๊บก็จะถึงโรงเรียนเช้ากว่าเพื่อนๆก็เลยจะมีเวลาไปซื้อข้าวกินแล้วก็นั่งรอเพื่อนนะครับแต่ถ้าวันไหนนอนคอนโดแล้วก็ไปเองก็จะถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับแบบถึงถึงปุ๊บก็เข้าเข้าแถวปั๊บเลย
ครับก็พอเฟรมเข้าแถวเสร็จปุ๊บก็เราก็จะเริ่มเรียน ตามตารางกันปกติเลยครับพอเบรกเข้าเที่ยงปุ๊บก็จะลงไปกินข้าวนะครับก็ เบรกเบรกเข้าเที่ยงประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ครับแล้วก็ไปเรียนต่อตอนเที่ยงครึ่ง จากนั้นก็เรียนจนถึงสามโมงครึ่งเลยครับแล้วก็เลิกเรียน ใช่แล้วก็กลับบ้านนะครับ ครับก็ วันที่เฟรมไปเรียนก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่เฟรมก็ยังแบบ บอกอะไรให้คนดูเห็นภาพเยอะไม่ได้เพราะว่ายังไม่เปิดเทอมนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เปิดเทอมแล้วก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับ
ตอนนี้นะครับประมาณสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ เฟรมกำลังจะนอนแล้วนะครับ จะเอ๋ครับก็ ตอนนี้นะครับเฟรมกำลังจะ อ่าไปที่บ้านโปรดักชันนะครับ ก็ ใช่วันนี้เฟรมก็ไปเองอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้าไป
A few minutes later.
ตอนนี้เฟรมก็ถึงบ้านโปรดักชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเฟรมรอพี่ๆมาแล้วก็ซ้อมกันนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ก็ เอ่อพี่มาร์คมามาซ้อมแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็เมื่อกี้นะครับเฟรมซ้อมอุ้ยทำไมแสงสวยจัง แล้วก็แล้วก็เมื่อกี้นะครับเฟรมซ้อมไปได้ประมาณหนึ่งแบบว่า แกะท่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันนะครับพี่มาร์คก็เลยสั่งข้าวมา แล้วทีนี้ พี่มาร์คปัดปักปักหมุดผิดครับ พี่มาร์คไปปักหมุดที่ ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ ใช่ที่ที่ที่มันไม่ใช่บ้านโปรดักชันนะครับ แล้วตอนนี้เฟรมกับพี่มาร์คก็เลยกำลังจะ ปั่นจักรยานไปเอานะครับ ใช่ ครับผมก็ตอนนี้เราเอาข้าวมาแล้วนะ พี่มาร์ค เฮ้ยเดี๋ยวล้ม <laughs> อีกแล้ว เฮ้ยพี่มาร์คเฮ้ยพี่มาร์คเฮ้ยพี่มาร์ค เฮ้ยเดี๋ยวล้ม เถอะเถอะเถอะ
เลม คือเลม คือเลมกับคือเลม
พี่เลิกพูดเฟรมจะถ่าย vlog
บลัก วอล์กไม่วอล์กหรอ
ครับทุกคนก็
ครับครับ
พี่พิม ครับก็เฟรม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 กับทุกคนกำลังจะกินข้าวกำลังกินข้าวนะ
คิดถึงตลอดบอกก่อนอย่าเข้าไปกอดแม่ไลน์ไม่มาดิครับ
ไปนั่งตรงนู้น ไป ก็เฟรมกำลังกินข้าวกับ
ครับผมเฟรม
พี่มาร์คพี่พีมพี่ออโต้แล้วก็
พี่ไม่ได้กินครับ
พี่ปุ้น งั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนซ้อมเลยนะครับ
ครับไม่ไปครับไม่ไปไม่ไปครับ
อืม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  ก็ ตอนนี้นะครับเฟรมกับ
เมื่อกี้ก็ไปไหนอะ
เฟรมกับพี่ๆซ้อมเสร็จแล้วนะครับ
ครับแย่งบล็อกนะครับ สวัสดีครับ
ก็เราถึงร้านเราถึงร้านเราเราเราถึงร้านอาหารแล้วนะครับก็ทุกคนกำลังกินข้าวอยู่
ครับทุกคนก็เฟรมแยกย้ายกับพี่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะครับ ว่าแม่ไม่สะดวกมารับก็เดี๋ยวกลับบ้านไปที่คอนโดนะครับ
จบคลิปแบบงงๆครับ บาย